สำหรับวันนี้ช่องเย็นหน้าร้อนนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูณวันที่เรามานะครับทุกคนเป็นเดือนเมษายนวันที่ 16 และนี่ดูสภาพอากาศที่ช่องเย็นนะครับผม โอ้โห ฝนตกนะครับทุกคนตอนนี้คือกำลังชุ่มฉ่ำแฉะเลยนะฮะ ฝนตกมีหมอกไหลแบบนี้เลยนะทุกคน คือสภาพพื้นราบเนี่ยอุณหภูมิ 35-36 องศา แต่ที่ช่องเย็นนะครับ ถ้าดูจากรถเราอุณหภูมิอยู่ที่ 18 องศานะครับทุกคน โหเย็นมากแล้วก็คือวันนี้ผมตั้งใจที่จะมาตั้งแคมป์นะ ซึ่งไม่มั่นใจแล้วว่าตอนนี้จะกางเต็นท์ได้ไหมเพราะว่าฝนมันตกตลอดเลยนะ แต่ก็จะมีเต็นท์ของพี่ๆที่เขามากางนะครับทุกคนนี่เลย โอ้ เนี่ยฮะอากาศดีมากแต่ฝนแฉะเลยฮะตอนนี้ ถ้าใครอยากหนีความร้อนมาตั้งแคมป์นะครับทุกคนที่นี่นะครับ ช่องเย็นเย็นแน่นอนครับ มาได้ช่วงเมษาแบบนี้ครับผม ทุกคนมันเย็นๆแบบนี้เลยนะ โอ้ ฝนกำลังปล่อยๆนะครับผมหมอกหนามากเต็มไปหมดเลยนะ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะกางเต็นท์ได้ไหม โอ้ข้างหน้าสวยมาก ดูนะทุกคนสวยมาก โอ้ หมอกเต็มเลย สุดยอดครับทุกคน ช่องเย็นแบบสวยตลอดปี